เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC ขอบพระคุณ อย่างสูงนะครับที่ FC ทุกท่านให้เกียรติเข้ามารับชม ทักทาย พูดคุยกันนะครับหลายท่านก็ ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายหลายท่านก็ ส่งเหรียญ เข้ามา สอบถาม เยอะนะครับก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูง ช่องครูโด่ง Coin เราก็จะพูดเสมอนะครับผมจะพูดในมุมมองของคนที่เป็น นักสะสมเป็นหลักหลายคนหลายท่านที่ยังไม่ทราบข้อมูล วันนี้ครูโด่งจะมา พูดถึง เหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับต้องบอกว่าเหรียญนี้เล่นกันตั้งแต่หลักหมื่นบาท จนถึงหลักแสนบาทแล้วก็หลักหลายแสนนะครับหลายคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมก็อาจจะยังไม่รู้แล้วก็ช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่ครูโด่งก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกลับบ้านนะครับพอกลับบ้านก็ไปเช็คดูว่าเหรียญ บางเหรียญที่อยู่ในมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนั้นบางทีมีราคาหรือว่ามูลค่าเล่นกัน หลักร้อยก็มี หลักพันก็มีหลักแสนก็มี ในคลิปนี้ EP นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ1บาท โดยเฉพาะเหรียญ1บาทปี 2505 นะครับก็ต้องบอกว่าเหรียญ1บาทปี 2505 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญ ในตำนานนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญในตำนานแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หลายๆคนหลายๆท่านก็ยังไม่ทราบ ทีนี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับครูโด่งบอกได้เลยเหรียญ1บาทตาแผ่นดินเนี่ยแบบนี้ที่ไม่มีเปล่งรัศมีเนี่ย หลักๆแล้วมีอยู่ 4 บล็อก หลักๆนะครับ4บล็อกบล็อกแรกนี่ก็อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ยในมือของครูโด่งนะครับเหรียญ1บาทปี 2505 เหรียญ1บาทแบบนี้นะครับ เนี่ยที่เราเจอกันแบบเนี้ยบล็อกแบบนี้ถือว่าเป็นบล็อกปกติโดยทั่วไปนะครับจำนวนการผลิตนี่โอ้โห800 กว่าล้านเหรียญนะเกือบ900 ล้านเหรียญเหรียญนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเหรียญปกติเนี่ยเล่นกันปัจจุบันก็อยู่ที่เฉลี่ยแล้ว7 บาทถึง10 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้เหรียญไม่ผ่านการใช้ก็อยู่ที่200 300ก็อยู่ที่ประมาณนี้ นี่ครับผมสำหรับเหรียญแบบนี้นะแต่มีเหรียญอีกหนึ่งประเภทที่หลายคนยังไม่รู้ แล้วก็หลายคนรู้แล้วเดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนำหนังสือมาแบ่งปันความรู้ให้ดูนะครับนี่คือเหรียญเดี๋ยวขออนุญาตนะครับที่เห็นนี่เป็นเหรียญปกตินะครับ นี่แม้ตรงนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ นี่ที่ครูโด่งบอกว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญ UNC อ่ะก็เฉลี่ยแล้วอยู่ที่100 120 บาทแต่ว่าปัจจุบันจริงก็อยู่ที่ได้อยู่ที่ประมาณสัก200อ่ะ นะครับผมอันนี้คือเหรียญตาปกตินะครับทีนี้มาดูอีกหนึ่งบล็อกนะครับก็คือบล็อกนี้เห็นไหมนี่คือบล็อกที่ ชฎาตรงยอยักษ์ เห็นไหมครับชฎาตรงยอยักษ์ เนี่ย แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นด้านหัว ด้านหัวนี่จะเห็นว่าคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9เนี่ย จะอยู่ด้านบนพระเศียรนะครับศีรษะของในหลวงนะครับขอเรียกพระเศียรก็แล้วกันเนาะนี่แล้วก็ตรงนี้นะครับเหรียญแบบนี้ใครมีชฎาตรงยอยักษ์แล้ว ด้านหัวเป็นแบบนี้นะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ราคาที่เล่นกันนะครับเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ 30,000 บาทถึง 40,000 บาทในหนังสือคู่มือนะครับ 30,000 บาทถึง 40,000 บาทแต่ว่าเท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับเวลามีการขายกันก็อยู่ที่นี่แหละอยู่ประมาณนี้แหละเท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับแต่ว่าตัวหนังสืออยู่ด้านบนนะครับ เห็นไหมนี่ครับผมแต่ว่าชฎาต้องตรงยอยักษ์นะ ชฎาต้องตรงยอยักษ์ทีนี้มีอีกหนึ่งวาระนะครับที่ต้องบอกว่าเหรียญนี้ราคาเล่นกันนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ 250,000 ถึง 300,000 น่ะ นี่คืออีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นเหรียญ ชฎาตรงยอยักษ์เช่นเดียวกันแต่ว่าตัวอักษรตัวหนังสือนะครับจะอยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ตามคู่มือเลยนะครับครูโด่งนำคู่มือให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้ดูได้เห็นเลยเนี่ยถ้าอักษรอยู่แบบนี้นะ นี่รัชกาลที่ 9 ข้างบนแล้วก็ภูมิพลอดุลยเดชอยู่ข้างล่างในหนังสือในคู่มือนะครับ เล่นกันถึง 180,000 ถึง 250,000 บาท ตามคู่มือเลยนะเดี๋ยวครูโด่งให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหม นี่ครับผมชฎาตรงยอยักษ์ ชฎาตรงยอยักษ์นะครับ แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยอยู่ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง พูดง่ายๆคือ ถ้ามีชฎาตรงยอยักษ์อ่ะก็เล่นกันหลักหมื่นบาท ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเก็บเหรียญเก่าๆเอาไว้เยอะๆลองเช็คดูนะครับเผื่อปะเหมาะเคาะดีเหรียญนี้ไปอยู่ในมือของเราเนี่ยเราจะได้รู้ราคา นะครับผมกลับบ้านปีใหม่ไปลองไปเช็คดูยังไม่หมด ทีนี้บล็อกที่4นะครับต้องบอยอมรับว่าครูโด่งเรียกว่าบล็อกที่4เหรียญนี้เพิ่งมีประกาศจากร้านใหญ่ๆระดับประเทศนะครับประกาศรับซื้อสูงถึง 500,000 บาทนั่นก็คือเหรียญด้านหลังที่ชฎาไม่ตรงยอยักษ์นะครับชฎาไม่ตรงยอยักษ์แต่ด้านหัวเป็นแบบนี้เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนะครับนี่ ชฎาไม่ต้องตรงยอยักษ์นะครับแต่ด้านหัวเป็นแบบนี้ เห็นไหมชฎาไม่ต้องตรงยอยักษ์แต่ด้านหัวเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเหรียญแบบนี้ มีทั้งหมดอยู่4บล็อกนะครับ เหรียญทั้งหมดมีอยู่4บล็อก เนี่ยครับผมบล็อกสุดท้ายที่ออกมาเร็วๆนี้ร้านใหญ่ๆระดับประเทศรับซื้อถึง 500,000 บาทก็คือบล็อกที่ด้านหัวเป็นแบบนี้ นี่ครับผม นี่เหรียญแบบนี้คาดว่าน่าจะเป็นเหรียญทดลองบล็อกนะครับเป็นเหรียญทดลองบล็อกด้านหัว นี่ครับผมเหรียญแบบนี้นะครับใครมีเหรียญนี่นะถึงแม้ชฎาไม่ต้องตรงยอไม่ตรงยอยักษ์นะครับพลิกกลับมาด้านหลัง ถ้าไปเจอด้านหัวเป็นแบบนี้นะครับอักษรอยู่ด้านข้าง อักษรอยู่ด้านข้างแล้วก็พักๆหนุ่มแบบนี้ เล่นกันสูงถึง 500,000 บาทนะครับลองดูนะครับนี่คือทั้ง4เหรียญ4วาระแล้วก็วาระไหนที่ราคาเล่นกันสูงถึง 500,000 บาท ลองดูนะครับเผื่อโชคดีเป็นของคุณ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ